มีเรื่องของพระเอกสุดฮอตของช่องสามคุณ Nadech Kugimiya นะครับตอนนี้ข่าวออกมาเจ้าตัวยังไม่ได้แถลงแต่บอกว่ากำลังจะบวชอ่ากำลังจะบวชเนี่ยนะครับกำหนดการบวชน่าจะมีประมาณเดือนธันวาคมคือทางณเดชน์ได้เข้าไปขอคิวถ่ายละครกับกองถ่ายเล่ลับสลับร่างนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
คือเตรียมตัวขอบวชอะหลังจากนั้นก็จะกลับมาถ่ายละครประมาณต้นปีหน้านะครับทีนี้มีผู้สื่อข่าวเขาไปเจอคุณเอสุภชัยเป็นผู้จัดการส่วนตัวของคุณณเดชน์เนี่ยนะครับคุณเอบอกว่ายืนยันพระเอกหนุ่มสุดฮอตจะบวชจริงๆแล้วก็กำลังจะมีการแถลงข่าวเร็วๆนี้เพราะว่าอยากจะทดแทนคุณบิดามารดาแล้วก็อยู่ในช่วงอายุที่เหมาะสมแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวขอให้น้องณเดชน์เป็นคนพูดเองน่าจะดีกว่านะครับอย่างเรื่องของการบวชเนี่ย คุณเอบอกก็เป็นเรื่องหน้าที่ที่เขาอยากจะบวชทดแทนบุญคุณให้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วอายุขณะนี้ก็ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมถามว่าจะบวชเดือนธันวาคมนี้หรือเปล่าก็น่าจะใช่ประมาณนั้นนะครับแต่ คุณเอบอกเดี๋ยวรอฟังคุณณเดชน์แถลงข่าวบอกกับปากตัวเองจะดีกว่าระยะเวลาในการบวชก็คงจะไม่ได้นานมากนักนะครับก็อาจจะบวชอยู่ไม่กี่วันทีนี้ถามว่าพระเอกหนุ่มวางแผนจะไปบวชที่วัดไหนคุณเอบอกยังไม่ทราบแน่ชัดแต่คาดว่าเบื้องต้นน่าจะเป็นวัดแถวแถวภาคตะวันออกเฉียงเหนือแถวภาคอีสานซึ่งเป็นบ้านเกิดของคุณณเดชน์นะครับอย่างประมาณจังหวัดอุดรธานีหรือจังหวัดขอนแก่นเหล่านี้นะครับก็อาจจะเป็นวัดที่คุณณเดชน์ไปทำบุญบ่อยๆส่วนใครจะถือหมอนอันนี้เป็นไฮไลท์สำคัญมาก คนถือหมอนให้กับ
อืม ค่ะ
คุณณเดชน์จะเป็นใครเดี๋ยววันแถลงข่าวคุณเอบอกว่าผู้สื่อข่าวไปจี้ถามจากคุณณเดชน์เอาเองน่าจะดีกว่านะครับผม
ค่ะ